คุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย Classic Gold Futures อยู่ในสายพร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ คุณพรรณงามคะ ตอนนี้ถ้าเกิดดูปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ในตลาดอนุพันธ์แล้วนะคะ มองสภาวะตลาดโดยรวมเป็นยังไงบ้างคะ แล้วก็วอลุ่มที่เข้ามาซื้อขายเช้าวันนี้ถือว่ามากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ <coughs> สำหรับในช่วงเช้านะคะ ดัชนีเซ็ตห้าสิบก็ขึ้นไปไฮที่บริเวณ เก้าร้อยยี่สิบสอง จุดนะคะ ก็ชนแนวต้านที่ให้ไว้เมื่อคราวที่แล้วนะคะ ว่าจะมีแนวต้านที่บริเวณ เก้าร้อยยี่สิบ จุดนะคะ ในช่วงนี้ก็อ่อนตัวลงมานะคะ เราก็มองว่าถ้าหากยังไม่มีสถานะตอนนี้นะคะ ถ้าจะเปิด short เนี่ยก็มีให้จุด stop loss ไว้นะคะ ที่บริเวณ เก้าร้อยยี่สิบสอง จุดนะคะ หรือว่าถ้าจะ อยากจะเปิด long นะคะ ตอนนี้เราก็รอให้อ่อนตัวก่อนนะคะ บริเวณ เก้าร้อยหก จุดนะคะ ค่อยค่อยเปิด long นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวซีรีส์ เอช หนึ่งสี่ นะคะ ถ้าเป็นซีรีส์ เอช หนึ่งสี่ เนี่ย ถ้าจะ short ก็ให้จุด stop loss ไว้ที่ เก้าร้อยสิบสี่ จุดนะคะ ถ้าจะ long ในช่วงนี้นะคะ ก็รออ่อนตัวที่บริเวณ เก้าร้อยหนึ่ง ถึง เก้าร้อยสี่ จุดนะคะ ค่อยค่อยเปิด long นะคะ สำหรับ ปัจจัยแวดล้อมตอนนี้นะคะ ก็คือในช่วงเช้าที่เปิดไฮขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปทำจุดสูงสุดที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง จุดสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นี่ก็เป็นผลจาก ตอบสนองต่อข่าวการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่คลี่คลายลงไปนะคะดัชนีหุ้นดาวโจนส์ก็ปรับบวกขึ้นมาได้ สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า จุดนะคะ ตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่ก็ปรับบวกขึ้นมานะคะ แล้วก็เมื่อวานนักลงทุนต่างชาติก็เข้ามาซื้อในตลาดหุ้นไทยถึง หนึ่งพันสามร้อยสอง ล้านบาทนะคะ แล้วก็ซื้อสุทธิใน Index Future สองพันสี่สิบหก สัญญานะคะ ก็คือมองว่าจริงๆแล้วแนวโน้มในระยะสั้นก็ยังแนวโน้มตอนนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยเผชิญแรงขายทำกำไรบริเวณแนวต้านนะคะ ที่บริเวณ เก้าร้อยยี่สิบ ถึง เก้าร้อยยี่สิบสอง จุดก็เลยทำให้อ่อนตัวลงมานะคะ ทีนี้หลังจากที่อ่อนตัวลงแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ กลับขึ้นไปได้อีกนะคะ ก็คือยังมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นได้อีกนะคะ ซึ่ง กรอบบนที่ เก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยเราก็ ขยายกรอบขึ้นไปนะคะ หลังจากที่เมื่อเช้าขึ้นไปแตะนะคะ แล้วก็อ่อนตัวลงมา แล้วก็ขยายกรอบสำหรับแนวต้านถัดไปที่ เก้าร้อยสามสิบ จุดนะคะสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ ในส่วนของตัวซีรีส์ เอช หนึ่งสี่ นะคะ ก็มีแนวต้านที่บริเวณ เก้าร้อยสิบสี่ นะคะ แนวต้านแรกแล้วก็ถัดมาที่ เก้าร้อยยี่สิบสี่ จุดนะคะสำหรับแนวรับนะคะ
ค่ะ
แนวรับของ เซ็ต ห้าสิบ ก็อยู่ที่ เก้าร้อยหก จุดนะคะ ส่วน ของตัวซีรีส์ เอช สิบสี่ นะคะ ก็อยู่ที่บริเวณ เก้าร้อยหนึ่ง ถึง เก้าร้อยสี่ จุดนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็น trading ขึ้นขายลงซื้อนะคะ ตอนนี้อ่อนตัวลงมาก็เพราะว่าถึงแนวต้านนะคะ ก็เลยมีแรงขายทำกำไรออกมา ส่วนประเด็นอื่นๆนะคะ ก็คือในช่วงนี้ก็จับตาด้านประเด็นเศรษฐกิจมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เหตุการณ์ระหว่างความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนคลี่คลายไปแล้ว นักลงทุนก็หันมาจับตาดูตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีการประชุมธนาคารกลางยุโรปวันที่ หก มีนานะคะ พรุ่งนี้นะคะ คาดว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับเดิมนะคะ แล้วก็จะมีการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ ในวันศุกร์นะคะ นี่ก็เป็นตัวเลขที่สำคัญในสัปดาห์นี้ แต่ว่าในคืนนี้ก็จะมีตัวเลขออกมาค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ
ค่ะ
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 คุณพรรณงามค่ะสำหรับปัจจัยในประเทศค่ะ ให้น้ำหนักในประเด็นไหนบ้างมากไหมคะ
สำหรับประเด็นในเรื่องของในประเทศนะคะ
ค่ะ
ก็มีประเด็นที่ในเรื่องของการรักษาการนายกรัฐมนตรีรักษาการเนี่ย ซึ่งหลังจากที่การเลือกตั้งครบไป สามสิบ วันแล้วเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีประเด็นว่านายกรัฐมนตรียังเป็นยังมีอำนาจรักษาการอยู่หรือไม่นะคะแล้วก็ประเด็นในประเทศอีกอันนึงก็คือในเรื่องของที่ตอนนี้การเมืองในประเทศก็ค่อนข้างที่จะคลี่คลายแล้วนะคะ สรสก็อาจจะมีการยกเลิกพรกฉุกเฉินได้นะคะ ก็จะทำให้ตลาดหุ้นดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็สนามบินนะคะ แล้วในสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะมีการประชุมกนง.วันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องจับตาดูนะคะ ว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่นะคะ ถ้าหากว่ามีการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ก็จะเป็นปัจจัยบวกกับตลาดหุ้นได้นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้พูดคุยเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณพรรณงาม อารย